กลับเข้าสู่รายการชีวิตพิชิตดวงนะคะ ช่วงนี้มาพูดคุยกันต่อนะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดที่กำลังมีปัญหามีคำถามนะคะ อยากจะปรึกษาอาจารย์วิเชียรค่ะ ส่งเข้ามาได้นะคะสำหรับ SMS นะคะพิมพ์ VD นะคะตามด้วยวันเดือนปีเกิดนะคะ เวลาเกิดของคุณข้อความคำถามค่ะ ส่งมาที่หมายเลข 4221606 นะคะ หรือว่าสายสดช่วงนี้มีอีกหนึ่งสายนะคะ
ครับ
024960493 และ 024960494 นะคะ มาต่อกันที่ SMS เลยค่ะ มาเลยนะคะจากคุณเป็นผู้หญิงนะคะอาจารย์เกิดวันที่
ครับ
10 มีนาคมปี 47 นะคะ เป็นน้องเนาะเวลาเกิดคือ 8:42 น.ค่ะ อาจารย์ตอนเช้านะคะ ถามลัคนาราศีนะคะ นิสัยจะเรียนจบไหมเรียนอะไรดีและอนาคตพึ่งได้ไหมคะ
ดวงนี้เนี่ยเป็นคน ราศีเมษ นิสัยก็คือเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นมีมนุษยสัมพันธ์ยอดเยี่ยมเพื่อนเยอะมากแต่ก็เป็นคนที่วีนง่าย
อืม ค่ะ ค่ะ
คือเพื่อนเยอะแต่ก็วีนง่ายแบบว่าเป็นคนอารมณ์หงุดหงิดง่ายขี้โมโหเอาแต่ใจแต่ก็แบบว่ามีมนุษยสัมพันธ์ดีแต่ก็หงุดหงิดง่ายเอาแต่ใจ
ค่ะ ค่ะ แต่เพื่อนฝูงแวดล้อมเลย ค่ะ
แต่ก็มีมนุษยสัมพันธ์ดีมันก็เลยค้านๆกันอยู่
<chuckles> แต่ไม่เกเร
<laughs> แต่ไม่เกเรครับแต่ว่าดวงนี้สิ่งที่ต้องระวังเรื่องหนึ่งให้มากๆก็คือเรื่องอารมณ์เพราะจะเป็นคนที่ใจร้อนวู่วามและมักจะเห็นผิดเป็นชอบเพราะความเชื่อมั่นตัวเองเพราะทิฏฐิ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
งั้นพยายามสอนให้มีเหตุมีผลมากขึ้น
ค่ะ
ส่วนเรื่องการเรียนเนี่ยนะครับเด็กคนนี้เรียนจบอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าเขาเสียเวลาในการเรียนช่วงเวลาหนึ่งหมายความว่าต้องเรียนไปสักระยะหนึ่งแล้วไปเรียนเพิ่มทีหลัง
ค่ะ
นะเสียเวลานิดนึง
ค่ะเรียนอะไรดีคะกลุ่มไหนดี
นะครับ ลักษณะการเรียนเนี่ยจะแบ่งเป็น2แบบนะคือเด็กคนนี้เกิดราศีธาตุไฟในราศีเมษและราศีที่เขาเหมาะที่สุดนะจริงๆแล้วเหมาะกับงานประเภทงานฝีมือ
ค่ะ
งานที่ใช้มือทีนี้งานใช้มือเนี่ยแบ่งเป็น2กลุ่มคือกลุ่มทางช่าง
ค่ะ
หรือไม่ก็เป็นทางแม่ครัวหรือทางด้านอาหารไปเลย
อืม ค่ะ เป็นผู้หญิงอะเนาะ
เป็นผู้หญิงใช่ครับทีนี้ถ้าไม่เอาเนี่ยถ้าสมมติไม่เอา เด็กคนนี้สามารถเรียนไปเป็นทางด้านธุรกิจได้คือค้าขาย
ค่ะ
ซื้อมาขายไปแล้วก็เรียนทางด้านการเงินและการค้า
อืม
ก็ไปได้ดีครับ
ดูท่าทาง connection เยอะแบบนี้อาจจะขายดีนะ <chuckles>
ใช่เพราะคือเขาคล่องเรื่องการขายแล้วเด็กคนนี้แต่เด็กคนนี้ผมกลัวว่าถ้าเรียนการเงินดีกว่าการขายเพราะว่าคำพูดของเขาบางทีเนี่ยเขาเป็นคนใจร้อนแล้วเวลาพูดตรง
ค่ะ
แต่บางทีเขามีเพื่อนเยอะก็จริงอ่ะแต่เวลาพูดเขาก็ไม่เกรงใจ
อืม ค่ะโอ้ถ้าเป็นบริหารการเงินก็จะดีกว่าขาย
นะก็ต้องระวังเรื่องนี้ ดีกว่าขายใช่ครับ
นะจ๊ะมาที่ท่านต่อไปเลยค่ะ จากคุณวินนะคะคุณวินเกิดวันที่ 6 มิถุนายนปี 23 ค่ะอาจารย์
ครับ
เวลาเกิดคือตี 4:12 นาที
ครับ
ถามเรื่องของการเรียนนะคะขออภัยค่ะถามเรื่องของการงานการเงินแล้วก็เรื่องผู้ใหญ่ในครอบครัวมองตัวเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือดวงนี้แบบดวงเมื่อกี้เนี่ยเกิดในราศีเมษ และดาวตัวนี้เกิดในตำแหน่งราศีคู่ขัดแย้งนั่นแสดงว่าเวลาไปทำงานที่ไหนมักมีปัญหากับเจ้านายหรือมักมีปัญหาคนที่อายุสูงวัยกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
สาเหตุคนที่เกิดราศีเมษมีปัญหามากที่สุดคือความเป็นตัวตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นตัวเองสูงและเป็นคนมีทิฏฐิคนราศีเมษมีจุดเด่นนะเวลารักใครรักจริงเวลาทำอะไรทุ่มแบบทุ่มทุนให้แบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าถวายหัวให้เลยแต่เวลาเกลียดก็เกลียดมาก
ค่ะ
เป็นลักษณะสุดโต่งในความรักแบบนี้เบิร์นว่าดาวตัวนี้เนี่ยมันมีดาวทั้งคู่ขัดแย้งแบบว่าผู้ใหญ่คนไหนดีเขาจะดีมากเต็มที่เลยแต่ผู้ใหญ่คนไหนไม่ชอบก็กลายเป็นเกลียดกันอย่างมากๆ
อืม ค่ะ เนี่ยก็เลยถามว่าคนในครอบครัวผู้ที่เป็นผู้ใหญ่มองตัวเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือมักจะมีความขัดแย้งกัน
อืม
นะครับนะนั่นก็จะเป็นแบบนี้เสมอดวงนี้เนี่ยเวลาแต่งงานมักจะมีปัญหาทางญาติทางฝ่ายคู่ครองด้วย
ค่ะ
นะมักจะเจอปัญหา ลักษณะแบบนิยายบ้านทรายทอง
ค่ะ เออ
<laughs> ในลักษณะคล้ายๆแบบนั้นนะครับ
แม่ผัวลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยนะเออ
ใช่ครับประมาณนั้นแหละครับ การงานนี้กำลังฟื้นตัวดีขึ้นอย่างช้าๆหมายความว่าคุณจะมีโชคในเรื่องงานตั้งแต่หลังเดือนตุลาคมเป็นต้นไปแล้วก็ดีไปอีกหลายปีครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะแล้วก็อีกหน่อยเนี่ยจะมีโอกาสซื้อบ้านใหม่หรือปลูกบ้านใหม่รวมทั้ง
ค่ะ
อาจจะมีโอกาสมียานพาหนะคันใหม่
ค่ะ
ภายใน2ปีนี้ก็คือเริ่มแต่ปีหน้าเพราะดวงจะเริ่มดีปลายปีนี้
ค่ะ
ปีหน้าจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ
เนาะนะคะ
ดวงนี้มีโอกาสย้ายไปอยู่บ้านใหม่ครับ
ค่ะ มาที่ท่านต่อไปเลยค่ะ มาเลยค่ะ เกิดวันจันทร์ที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะ ปีพศ 25
ครับ
เวลาเกิดนะคะ ค่อนข้างอยู่ที่ 9 โมงถึงเที่ยงค่ะอาจารย์นะ
โอ้โห
ประมาณ 3 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ
ยาวมากเลย
ทุกข์ใจค่ะอาจารย์ ไม่มีงานทำเนี่ย เมื่อไหร่ถึงจะได้งานทำคะ
เรื่องนี้เนี่ยนะอยากจะเรียนให้ทราบนะสมัยผมเรียนหนังสือเนี่ยอาจารย์ที่สอนบริหารธุรกิจผมก็บอกผมเนี้ยบอกว่าอาชีพของคนหรืองานที่คนทำเนี่ย
ค่ะ
มีอยู่3อย่าง
อืม
คือมีการได้งานมาอยู่3วิธีเท่านั้นไม่มีมากไปกว่านี้
คืออะไรบ้างคะ
วิธีที่1ก็คือ รับจ้างทำงานเขา
ค่ะ
ก็คือกินเงินเดือนไปรับจ้าง วิธีที่2คือทำงานของพ่อแม่หรือของบรรพบุรุษ
ของครอบครัวกงสีอะไรแบบเนี้ยเนาะอา
ของครอบครัว ของกงสีใช่ครับ
ค่ะ
และวิธีที่3คือสร้างงานด้วยตัวเอง
อืม
มี3วิธี
ค่ะ
เมื่อเราตกงานเนี่ยแล้วเราไม่สามารถหางานได้ในเวลาหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ควรทำคือวิธีที่2สร้างงานด้วยตัวเองวิธีที่3คือสร้างงานด้วยตัวเอง
ค่ะคือ ค่ะ อันสุดท้ายสร้างงานด้วยมือด้วยตัวของเราเอง
อันสุดท้าย สร้างเงินด้วยตัวเราเอง
ค่ะ
ดวงคุณเนี่ยนะครับเราเนื่องจากเวลาคุณไม่ชัดเจนนะฮะแต่ว่าถ้าเราดูมาจากในดวงที่บอกเมื่อกี้เนี่ยนะที่บอกเราเนี่ย
ว่าตกงานอืม
เรื่องตกงานเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าคุณจะอยู่ในลัคนาที่อยู่ในราศีเมษไอ้ราศีมีนครับ นะน่าจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มราศีมีนเพราะตอนนี้คนราศีมีนเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ในตำแหน่งที่แปลว่าตกต่ำแล้วไม่ได้เพิ่งตกมา2ปีแล้ว
ค่ะ อืม
ดวงคุณจะฟื้นตัวโดยประมาณเนี่ยนะแต่ว่าถ้ามีเวลาที่ชัดเจน จะบอกได้ไม่คือมัน
ตรงมากกว่า
ตรงกว่านี้เอาไปง่ายๆก็คือว่าดวงนี้เรื่องงานเรื่องการจะมีโอกาสฟื้นตัวได้เนี่ยหลังวันที่11ตุลา61แต่ว่างานเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะได้งานทำแต่ว่าอยู่ได้ไม่นาน
ค่ะ
นะแล้วถ้าอยากจะทำงานเนี่ยก็แปลว่าเดี๋ยว มีโอกาสจะได้งานทำนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะแต่อาจจะเป็น
ใช่ใช่
ชั่วคราวส้นๆอะไรเงี้ยเหรอคะอืม
ชั่วคืออัยู่ไม่ทนไงครับ ลักษณะงานที่ทำเนี่ยจะอยู่ได้ไม่ทน
ค่ะ
นะครับแล้วงานที่จะได้ทำเนี่ยคาดว่าเนี่ยน่าจะได้ในเดือน2เดือนนี้ก็คือภายเดือนกรกฎาคมนี้แหละแต่ว่าก็ทำไปเถอะอยู่ไม่ทน
ค่ะ อืม ค่ะทำไปก่อน
ครับ ใช่ครับ
นะคะเมื่อไหร่จะมั่นคงคะอาจารย์
ก็อย่างว่า11 ตุลา 61ดวงจะได้ฟื้นตัวขึ้น
ตุลา 61
แล้วก็ดวงนี้มีโอกาสไปทำงานในที่ไกล
ค่ะ
ครับ
นะเอาละค่ะตอนนี้อีกหนึ่งสายสดมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจากคุณอะไรคะ
ชยาลักษณ์
ชยา
สยาม
ทองนาค
ลักษณ์
ของนาครับ
จากคุณชยาลักษณ์เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
31 ตุลา 2539 วันพฤหัส
31 ตุลา39วันพฤหัสเวลาเกิดค่ะ
22:30 น
สี่ทุ่มครึ่ง
ที่ สี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ครับ
ปีชวด
ปีชวดปีหนูนะคะ
ครับ
ปี
ครับครับตอนนี้21เลยนี่ดวงคุณเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
อ่าใช่จ้ะ
ดวงนะก็คือวันที่31ตุลา39
ค่ะ
ใช่
เวลา 22:30
ค่ะ
ครับ1 2ดวงคุณเนี่ยนะเป็นคนที่มีลัคนาในราศีมิถุนนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับดวงคุณเนี่ยในภาษาหมอดูก็เรียกว่า ตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยดาวเสาร์เข้าเล็งลัคนาคุณเพราะดาวเสาร์เล็งเนี่ยแปลว่าคุณจะมีเรื่องเครียดและทุกข์ใจ แล้วก็เรื่องทุกข์ใจก็แปลว่ามีแต่เรื่องกังวลใจและทุกข์ใจไม่มีความสุขเท่าไหร่โดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ย
ใช่
นะเรื่องงานกับเรื่องแฟนเนี่ยสองเรื่องเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องทุกข์ใจ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
อืม
ตกลง จะเรื่องแฟนดีหรือจะเอาเรื่องงานก่อน
ตอนนี้ขอเป็นงาน
งานคุณตอนนี้จะทำอะไรแล้วก็ไม่ได้ดังใจคือคุณเนี่ยคนที่ถูกดาวเสาร์เข้าเล็งเนี่ยซึ่งจะเล็งอยู่ประมาณ3ปีมันจะอยู่คุณถึงวันที่ 23มกราคม 63นั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่มีความอดทนอดกลั้นนะฮะ
โอ้ ค่ะ
คุณจะเปลี่ยนงานบ่อย
ใช่ค่ะตอนนี้ว่างงานอยู่
อืม อ้าวเหรอคะ
ไม่เพราะตอนนี้เขาอยู่จะเปลี่ยนงานแล้วออกจากงานง่าย
ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าคนที่มีลักษณะดาวเสาร์เล็งเนี่ยทำงานกับใครก็ทุกข์ใจและอยู่ไม่ทนเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ใช่
ทำอะไรด้วยตัวเองดีจะดีกว่าไหม
อืม ค่ะ
เป็น
ถนัดเรื่องอาหารไหม
ก็ เป็นที่ร้านเก่าก็เป็นร้านอาหาร
ก็นั่นแหละเพราะว่าดวงนี้ทำร้านอาหารเพราะผมมองว่าเป็นดวงที่เคยชินหรือว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นร้านอาหาร
อ๋อค่ะ ค่ะ
ลองฝึกอาหารดีไหม
เหมือนว่าทำเองเลยไม่ต้องไปรองานอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องไปลองงานลองทดลองทำอาหารตัวอย่างสองอย่างขายดู
อืม
ดีไหมที่มันไม่ต้องใช้ทุนมากนักหรือว่าอยากจะหางานทำ
อืม
ก็อยากจะหางานทำเป็นงานประจำมากกว่าชอบทำงาน
เอาโอเค
อืม
ประจำ
นี่แหละ คุณรู้ไหมฮะว่าคนเราที่ทำงานประจำเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ย เราเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรเนี่ยวันหนึ่งเหมือนกับว่าเราจะกลายเป็นคนที่ไม่มีค่า เพราะว่าคนรุ่นหลังขึ้นมาแทนเรา
อืม
อ๋อ
อืมค่ะ
นึกภาพออกไหมฮะคนที่กินเงินเดือนเนี่ยถ้าไม่พัฒนาตัวเองให้มีความสำคัญอยู่ตลอดเวลากับงานที่ทำเนี่ยสักวันหนึ่งผู้ว่าจ้าง จะไม่เห็นเราเป็นคนสำคัญแล้ววันหนึ่งที่เขาไม่เห็นเราเป็นคนสำคัญเราก็ตกงาน
อืม
งั้นถ้าเราจะทำงานกินเงินเดือนเนี่ยเราต้องพัฒนางานของเรา ให้ผู้ว่าจ้างเห็นเราว่าเราเป็นคนสำคัญเสมอ
อืม
นะครับแล้วจำไว้ว่าการกินเงินเดือน
ค่ะ
บริษัทหรือร้านที่เราทำงานกับเขาไม่ใช่มูลนิธิ
อืม
เขาอยู่ด้วยผลกำไร เพราะฉะนั้นหมายความว่าการที่เขาจะจ้างเราเนี่ยเขาต้องมีผลกำไรจากสิ่งที่เราทำถ้าวันใดเขามีความรู้สึกว่าเรา
ค่ะ
ไม่สามารถให้กำไรกับเขาได้เขาจะไม่จ้างเรา น่าจะต้องระวังเรื่องนี้
อืมกับทุกสาขาอาชีพเลยเนาะ
ทุกสาขาอาชีพเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจ
ค่ะ
ที่ทำงานเก่าเลย
เรื่องนี้
อ๋
<laughs> เพิ่ง
ใช่
อเหรอคะ
ออกมานี่แหละ
ถูกก็
โอ้
คุณก็แสดงว่าคุณอยู่ในที่เก่าแล้วเขาไม่เห็นความสำคัญของคุณแล้วไง เขาก็ไม่แคร์คุณ
อืม อืมค่ะ
นะครับดวงคุณในอนาคตจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับนี่บอกไว้ก่อนแต่เป็นธุรกิจที่ทำร่วมกันในครอบครัวหรือกับพี่น้องหรือกับสามีหรือกับคนในครอบครัว
ค่ะ
นึกออกไหมก็จะเป็นอย่างนี้ในที่สุดแต่วันนี้คุณยังไม่พร้อมเพราะดวงคุณไม่ดี งานที่คุณจะทำได้อย่างมั่นคงจะเกิดขึ้นหลังวันที่นะครับ
อืม
หลังวันที่1กันยายนของปีนี้ ช่วงนี้บางทีคุณอาจจะต้องว่างงานถึงกันยา
ค่ะ ว้าว
นะครับหรือถ้าคุณไปหางานทำก็อาจจะเป็นงานชั่วคราวอยู่สักพักๆแล้วก็ไป
ค่ะ ก็ออกอีกอืม
ใช่ครับแต่งานที่มั่นคงอาจจะอยู่ได้ตั้งแต่กันยาไปแล้ว
ค่ะ อืมแต่อนาคตนี่มีธุรกิจของตัวเองนะ
แต่ว่า อนาคตคุณจะตั้งตัวได้ด้วยตัวเอง
<chuckles> ค่ะ
ดวงคุณเป็นนักผจญภัยคุณทราบไหมชีวิตคุณทำงานมาหลายอย่างแล้ว
ใช่
อ๋อเหรอคะโอ
แต่ดวงนี้ทำงานมาหลายอย่าง
้ ค่ะ
เหมือนนักผจญภัยไงเสี่ยงไปหลายเรื่องทำโน่นเปลี่ยนไปนั่น
อ๋อได้ประสบการณ์เยอะไงคะอาจารย์
เราลองเลือกสิ่งที่เราชอบสิครับแล้วว่าดวงคุณบอกว่าต่อไปคุณจะตั้งตัวด้วยตัวเอง
ทุกอย่าง
อืม
ดวงคุณต่อไปคุณจะสร้างตัวด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพยายามเรียนรู้ในสิ่งที่เราถนัดแล้วเราชอบแล้วเรามีความรักกับมัน
อืม
นะแล้วเราออกไปเริ่มต้นทำสักวันหนึ่งเราเป็นเจ้านายเองเราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าใครจะเกลียดเราใครไม่ชอบเรา
ค่ะ ค่ะช่วงนี้เก็บชั่วโมงบินอยู่ค่ะ <chuckles>
ใช่ครับ กันยาเนี่ยครับจะได้งานที่มั่นคงขึ้น
ค่ะ
แต่ช่วงนี้ต้องทำใจนิดนึงถ้าช่วงนี้ยังรอไม่ไหวก็หาอะไรทำหาความประสบการณ์ไปก่อนหาอะไรทำด้วยตัวเองไปสักนิดนึงก่อนนะครับ
ค่ะ โอ้แต่21ก็ทำงานเร็วเนาะทำงานเร็วแล้วนะ
ครับ
แล้ว
ค่ะ
ความรักกับการเงินทำ
เอาความรักเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะช่วงนี้จะมีแฟนจะมีคนรักเข้ามาแต่เป็นความรักที่ไม่ค่อยยั่งยืนเหมือนกับงาน
ค่ะ
นะความรักที่มั่นคงคุณจะเกิดขึ้นหลังวันที่5พฤศจิกายนของปี62 เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เรียนรู้กันไปก่อนถ้ามีแฟนคุณมีแนวโน้มจะมีแฟนภายในสิ้นปีนี้แล้วก็ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆถ้าจะผิดหวังบ้างก็ทำใจนะ
ค่ะ
ภาษาทางบัญชีเขาเรียกว่าต้องฟิกไว้บ้าง
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็ออมทรัพย์ไว้บ้าง
ค่ะ เออ
<laughs> คือฝากบัญชีไว้2บัญชีบัญชีออมทรัพย์ไว้สำหรับ
ค่ะ
เบิกจ่ายได้
ค่อยเรียนรู้ไป คนไหนใช่ก็อยู่นาน <chuckles>
<laughs> ครับ ใช่ครับ เรียนรู้ไปก่อนครับความรักที่มั่นคงจะเกิดขึ้นหลังวันที่5พฤศจิกายนปี 62นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว การเงินนะคะ
การเงินตอนนี้ก็บอกแล้วไงตามสภาพคุณเนี่ยดวงไม่ดีคนดวงไม่ดีก็คืองานไม่ดีงานไม่ดีก็เงินไม่ดีมันเป็นลักษณะเป็นลูกโซ่กัน
การ
ค่ะ
นะครับตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องการเงิน
ใช่ค่ะก็มันทุกด้านเลยตั้งแต่วันที่1 มิถุนา
ใช่ถูกต้องนะเพราะว่าคุณ
มันรุมเข้ามาหมดเลยดอกทีเดียว
ก็ถูกเพราะคุณเป็นหนี้ด้วยอ่ะคุณตกลงเป็นหนี้บัตรเครดิตหรือว่าเป็นหนี้ประเภท
ใช่
นอกระบบเนี่ย
ก็ทั้งสอง
ทั้งสองอย่าง
อ้าว <chuckles> เหรอคะโอ
ไม่เพราะที่ดวงเป็นหนี้นอ้กระบบนี่เป็นหนี้ที่เป็นภาระ
ค่ะ เออ นะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำงานด้วย
นี่แหละที่สุด
ใช่ครับก็ไม่ทำงาน
ช่วงนี้อืม
ใช่
เพราะว่าดวงบอกเป็นหนี้เป็นภาระเรื่องหนี้สินอยู่นะครับแล้วก็กังวลเรื่องหนี้นั่นแหละ
ค่ะ
นะแล้วตอนนี้ก็เหมือนกับว่ากำลังมองหาคนช่วยอยู่ ก็พอมีคนช่วยเดี๋ยวคุณลองติดต่อมีผู้ใหญ่คนหนึ่งจะช่วยคุณนะ แต่ก็อย่างที่บอกว่ากว่าคุณจะได้งานที่ดีก็กันยา
ค่ะ
อันนี้ค่ะ
ครับ ครับ
อืม เนาะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ?
โชคลาภก็ไม่มีเลยเนาะ
โอ้ คนคืออย่างนี้คนเราถ้าดวงมันไม่ดีนะอย่าไปฝันเรื่องโชคเลย
ค่ะ
เพราะอย่างนี้นะคุณแพรพอนึกออกไหมเพราะคนเราเนี่ยเวลามีเคราะห์แล้วดวงไม่ดีดวงตกเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนจะพยายามไปเสี่ยงโชค
อืม ไปหาโชคหาลาภเนาะ
ใช่และการเสี่ยงโชคอ่ะยิ่งเท่ากับซ้ำเติมชีวิตตัวเอง
ค่ะ
คือหมายความว่ามันไม่มีทางมีถ้าคุณมีเคราะห์คุณจะไปมีโชคได้ยังไงนะครับ
อืม
นะ
เนาะ ต้องสู้ ๆ ก่อนนะคะช่วงนี้
สู้ๆดีกว่าครับช่วยด้วยสองมือดีกว่าครับนะ
ค่ะ
ใช่
ครับ
จ้ะ โชคดีนะคะ
อ่า ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ มาต่อกันที่ SMS นะคะ ท่านนี้เกิดวันที่ 25 ธันวาคม ปีพ.ศ. 06 นะคะ ตรงกับวันพุธค่ะ เวลา 21:38 น.ค่ะ อาจารย์สามทุ่ม
ครับ
38 ถามลัคนาด้วยนะคะ สุขภาพงานเงินครอบครัวความรักบุตรครบเลยค่ะ
โอเคดวงนี้เนี่ย ลัคนาราศีสิงห์นะครับแล้วก็สุขภาพไม่ดีตั้งแต่ปีที่ผ่านมาผมเข้าใจว่าเป็นโรคเรื้อรัง
ค่ะ
นะโรคเรื้อรังเนี่ยส่วนใหญ่จะพบว่าดวงนี้น่าจะอยู่ในกลุ่มโรคไม่ปอดก็หัวใจ
อืม ค่ะ
นะครับก็เป็นโรคเรื้อรังแล้วก็เป็นมาเรื่อยๆนะครับคือเป็นเนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้แปลว่าวิกฤตอะไรแต่ก็เพียงแต่สุขภาพไม่ค่อยดีนัก
ค่ะ
ส่วนเรื่องลูกหลานนะช่วงนี้ลูกหลานเนี่ยยังเป็นปัญหาอยู่แล้วในดวงเหมือนกับว่าความสัมพันธ์กับลูกหลานช่วงนี้ไม่ค่อยดีนักมักมีปากเสียงกันบ่อย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็อดทนเอาสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยก็คือดวงนี้เรื่องลูกหลานเนี่ยจะไม่ค่อยมีความสุขนักใน
อืม
2-3 ปีข้างหน้า
อืม ค่ะ จะมีปัญหาเนาะ
มักมีปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับคือลูกหลานทำอะไรแล้วคือลูกหลานช่วงนี้เหมือนกับว่ามีภาระบางอย่างแล้วคุยไม่รู้เรื่องแล้วไม่มีความสำเร็จ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทนอีกสัก2 ปีพอลูกตั้งหลักได้ประมาณสักปี ประมาณปี62อ่ะพอลูกตั้งหลักได้
ค่ะ จะดีขึ้น
ทุกอย่างก็ดีขึ้น
แล้วการงานกับการเงินล่ะคะ
ครับ การงานตอนนี้เนี่ยนะครับการงานเนี่ย คือดวงนี้งานไม่ค่อยแน่นอนไม่มั่นคงผมเข้าใจว่าจะเป็นอาชีพอิสระหรือเปล่าถ้ากินเงินเดือนแปลว่างานเนี้ยอยู่ไม่ทนหรืองานต้องเปลี่ยนย้ายละไม่มั่นคงนักแต่ถ้าเป็นอาชีพอิสระหรืออาชีพส่วนตัวเนี่ยแปลว่างานอยู่ในสภาวะที่ต้องปรับปรุงพัฒนาใหม่ละคือต้องขยับขยายปรับปรุงใหม่ถึงจะเริ่มดีขึ้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะครับในดวงนี้เนี่ยนะครับ สักประมาณว่า หลังจากวันเกิดไปแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็คือประมาณปลายปีนี้และต้นปีหน้าเนี่ย
ปลายปี ค่ะ
จะเริ่มอาชีพใหม่ๆซึ่งดีกว่าเดิม
ค่ะ
นะปลายปีนี้ทนปีนี้ปีหนึ่งประคับประคองไปแล้วปีหน้าจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้น
ค่ะ จ้า
นะครับ
สู้ๆค่ะท่านต่อไปมาเลยค่ะ เกิดวันที่ 25 มิถุนายน ปีพ.ศ. 33 นะคะ เวลาเกิดคือบ่ายโมงเจ็ดนาทีค่ะ 13:07 นะคะ วันจันทร์ค่ะอาจารย์
ครับ
ถามอาจารย์นะคะว่างานอิสระหรือว่างานประจำดีอาชีพที่เหมาะสมนะคะ การเงินจะขายบ้านได้ไหมเรื่องของหัวใจด้วยค่ะ
เกณฑ์ขายบ้านจะปรากฏขึ้นหลังวันที่2กันยายน60เป็นต้นไปแล้วก็งานอิสระดีครับดวงนี้เป็นแม่ค้าคนกลาง
อืม
ค้าขายอะไรก็ได้ค้าไปแต่เขาบอกขายของที่เกี่ยวผู้หญิงจะดีที่สุด
ดีกว่างานประจำเนาะ
ใช่ดีกว่างานประจำแล้วก็ดวงนี้เขาเกณฑ์ตั้งตัวตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป
ค่ะ ว้าว
ครับ
นะคะ แปลว่าการเงินก็จะดี
ไม่จะค่อยๆดีขึ้นอย่างช้าๆแล้วปลายปีนี้เขาจะขายบ้านแล้วซื้อใหม่
ค่ะ เรื่องของหัวใจล่ะคะ
เรื่องของหัวใจปีนี้มีแต่ยังไม่มั่นคงพอนะครับยังไม่มั่นคงนักทนอีกสักนิดนึงเดี๋ยวก็ดีเอง
ค่ะ แต่ปีนี้
ค่อยๆดูใจกันไปแต่ปีนี้เริ่มมีครับแต่ยังไม่มั่นคงไม่มั่นคงก็คือยังไม่เป็นครอบครัว
ค่ะ แต่ชีวิตก็เริ่มตั้งตัวได้
ครับ เริ่มตั้งตัวได้ละครับ
นะจ๊ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่เดียวนะคะสำหรับ SMS ค่ะ พิมพ์ VD ตามด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและข้อความนะคะ ส่งมาที่ 4221606 เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ